พี่หยอยจะเปิดช่องแล้วเด้อสวัสดีจ้าเพื่อนๆ อัน ป้าป้าลุงลุงเพื่อนๆน้องๆทุกผู้ทุกคนเด้อพี่หยอยจะเปิดคลิปเป็นทางการนะลูกเด้อ พี่หยอยจะเปิดช่อง YouTube กับช่องอัน Facebook ของเฮานี่แหละช่องช่องตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น เมื่อก่อนพี่หยอยลงคลิปพี่หยอยก็บ่ได้ เป็นทางการเดี๋ยวนี้พี่หยอยจะเป็นทางการนะนะ ถ้าเพื่อนๆน้องๆหันคลิปพี่หยอยก็ ช่วยพอให้เด้อเพื่อนๆขอบคุณจะนักเด้อที่ไพ่มากดไลค์กดแชร์ให้ที่อันนี้ฮะนะเดี๋ยวพี่หยอยจะเปิดช่อง YouTube เป็นทางการแล้วเพื่อนๆอันนี้แดดซองดีเธอเดินนี่เราจะให้ดูพระอาทิตย์ขึ้นเด้อ เนี่ย ปีใหม่ ปีใหม่ปีหกเจ็ดผ่านไปก็ขอให้ลูกหลานเพื่อนๆป้าป้าลุงลุงให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ เดี๋ยวอัน กล้อง อันนี้ เดี๋ยวพี่หยอยจะหันหน้ากลับกับกล้องปัตพุนนะเพราะพระอาทิตย์กำลังอันนี้ อ่ะ โอเคเลยโอ้ยแต่ แต่ภาพ ภาพสะท้อนหน้าขนาดเลยเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนเด้อ ถ่ายไหม หันหลังหันหลัง อันพระอาทิตย์กำลังขึ้น พี่หยอยอัน เปิดช่องเป็นทางการเด้อเพื่อนๆถ้าปลาหลุงหันก็ช่วยพอช่วยก่อยให้หยอยเด้อเด้อถ้าอันใดที่ บดีก็ช่วยแนะนำให้พี่หยอยพ่อง พี่หยอยก็บ่มีหยังไรดอก พี่หยอยเปิดช่องมาตั้งแต่วันที่สองมกราแต่ก็ได้น้อยนึงได้ลงวันละคลิปสองคลิปเพื่อน พี่หยอยจะทำคลิปเกี่ยวกับ วิธีชนบทชาวบ้านเฮา ว่าทำการเกษตรแบบใดนะพี่หยอยก็คงบ่วือหวาอย่างคนอื่นเนาะเพราะว่าช่องพี่หยอยนี่จะ ทำแบบสเต็ปพี่หยอยนี่นะ การร้องรำทำเพลงคงบ่มีแล้วช่อง YouTube นะเพื่อน แต่ช่วงนี้พี่หยอยขอเก็บภาพก่อนเด้อ พี่หยอยเก็บภาพทั้งลุมก่อนปลูกถั่วปลูกหอมบ้านเฮา จนไปถึงพุ่นน่ะ แล้วทั่วประมาณสามเดือนพี่หยอยจะวนคลิปอยู่แถวน่ะมันเดี๋ยวนี้เปิดเป็นทางการแล้วนะเพื่อน ขอบคุณจะนักเด้อ อันเมื่อก่อนลงไปก็บ่ได้บอกเป็นทางการดอกอันนี้เป็นทางการละ ขอบคุณป้าป้าลุงลุง น้องๆทุกผู้ทุกคนเด้อปีใหม่นี้ปีหกเจ็ดพี่หยอยก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา ยังใจคิด ให้มีเงินมีทองเงินทองจะคาดมือ ไล่มาเทมาเด้อเพื่อนๆ พี่หยอยจะเริ่มทำช่อง YouTube เป็นทางการละพี่หยอยเปิดใจมาเมื่อ เมื่อวันที่สอง ที่ว่าหลงเล่นๆน่ะพี่หยอยก็ยังบ่มีอุปกรณ์หยังหรอกพี่หยอยพยายาม save ตัวเองอยู่กับโทรศัพท์นี่ถ้าลงเยอะโทรศัพท์ก็ฟืดเพื่อน มันมีปัญหากับพื้นที่ จัดเก็บข้อมูลอยู่ เดี๋ยวถ้าพี่หยอยเข้าทีเข้าทางแต่ช่วงนี้ ตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงแล้วทัวร์ พี่หยอยจะไปเก็บภาพให้ดูเด้อ ว่าวิถีชีวิตบ้านเขาเป็นจะใด การทำมาหากินจะใด และบ้านเขามีหยังดีพ่องแม่มอก โปรโมทบ้านแม่มอกเขาตัว โปรโมทบ้านแม่มอกเขาให้ ให้คนข้างนอกรู้ว่า บ้านแม่มอกเขาแม่มอกหัวน้ำเสน่ห์มนต์ขลังบ้านเขามีหยังดี ที่ในหมู่บ้านเนี่ย วันหน้าอาจจะไปถ่ายทางน้ำตก ลงลง YouTube นะ ทางน้ำตก ถ้าว่างๆ ถ้ามันเริ่มบ่หนาวแล้วพี่ย้อยอาจจะไปทางห้วยสาย วันหน้าถ้ามีเตามีหยังก่อนพี่ย้อยจะไปถ่ายรูปทางพุ่นไปทางตาดไม้แดงนะ เดี๋ยวให้ตาไปส่ง ไปคนเดียวก็บ่ได้หรอกกลัว <laughs> ไปคนเดียวมันเงียบเพื่อน อืมยายย้อยจะทำเป็นสเต็ปเอา แต่ช่วงนี้พี่ย้อยข้อทำข้างล่างก่อนเด้อ เกี่ยวกับส้นถั่วส้นหอมมาก่อน แต่ถั่วทางนี้มันก็ทางใต้เพื่อนมันยังออกบ่ดีแต่เพื่อนรอให้มันยาวๆก่อน เพราะว่าพื้นที่มันจะเป็นสีเขียว มันจะแบบสบายๆเลย วิวนะ อืม แต่ พี่หยอยช่องพี่หยอยช่อง YouTube นี่ พี่หยอยจะบ่มีเสียงเพลงเด้อเพื่อนกลัวมันตีลิขสิทธิ์เขา แล้วก็ที่เขาไปทำที่ว่าวัดไสมงคลท่านเขาก็กลัวมีปัญหาเก่านะ เพราะว่าเขาขอแต่กับเจ้าที่เจ้าทางเทวดาคุ้มครองนะท่านว่าขอไปไปเปิดช่องบ่ได้ให้มันเป็นสิริมงคลกับกับช่องเขาเนาะ ก่อนที่เขาจะเปิดคลิปเปิดหยังเขาขอเปิด คลิปที่สิ่งดีๆเข้ามาก่อน ที่ว่าสิ่งที่หลังๆเอาไว้ทีหลังนะ แต่ช่อง YouTube เขานี่ เขาจะทำเกี่ยวกับการเกษตร การเดินป่า ถ้าไปวัดไปว่าถ้ามีบุญมีหยัง ถ้ามีเสียงเพลงเข้า เขาก็คง บ่เอาลงนะเพื่อนเขากลัวติดเขากลัวติดลิขสิทธิ์เขา กลัวมีปัญหา เดี๋ยวเขาจะมาฟ้องร้องทีหลัง เพราะว่าเขาทำนี่มัน ถ้าช่องที่ว่า ช่องเฟซช่องไลน์นี่เล่นได้เพื่อสนุกสนาน แต่เขาก็คงจะเรียกคลิปลงนะเพื่อน เพราะว่ามันกลัวมีปัญหาหลายอย่าง แต่คลิปช่อง YouTube นี่ เกี่ยวกับลูกกับหลานที่พาไปเที่ยวไปเล่นนี่บ่มีเสียงเพลงบ่มีคนอื่นเข้ามานี่เขาทำได้อยู่ ถ้าคนอื่นเข้ามานี่เขากลัวมีปัญหากับเขา บางทีเจ้าของคลิปเขาอาจบ่พอใจเนาะ ขอเปิดเป็นทางการเด้อเพื่อนๆป้าปาลุงลุงถ้าท่านคลิปพี่ย้อยนะ ขอพอให้เด้อเด้อ มีหยังก็แนะนำมา ถ้าอันใดบ่ถูกก็แนะนำให้นิดหน่อยนึง อืม อันนี้บ่ดีนะอาหารบ่ดีนะ ก็แนะนำกันได้เด้อ เขาจะได้เอาไปปรับปรุงตัวเอง เดี๋ยวเขาจะตัดคลิปนี้ เดี๋ยวเขาจะถ่ายพระอาทิตย์ให้ดูเด้อเพื่อนๆ